เป้าของ I คือต้องเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ได้ I ไม่อยากจะเป็นบริษัทที่มีกำไรมากที่สุด I ไม่อยากเป็นบริษัทที่มีมูลค่าบริษัทมากที่สุด I ไม่อยากเป็นบริษัทที่มีที่ร่ำรวยมากที่สุด I ไม่อยากสิ่งที่ I อยากเป็นคือ I อยากจะเป็นบริษัทที่สร้างผลกระทบให้ประเทศไทยมากที่สุด ผมถึงบอกว่าการทำการตลาดที่ดีที่สุดคือการมีเจตนาที่ถูกต้อง คุณยิ่งตะโกน คนยิ่งรำคาญ แต่คุณต้องให้อะไรเขา คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า ว้าว คนนี้ดีว่ะ ทุกคนอยากโดดเด่นใช่ไหมทุกคนในห้องนี้อยากโดดเด่นทำไงทำคอนเทนต์ให้โดดเด่น ให้โดยไม่หวังผลสิครับ คุณจะโดดเด่นอัตโนมัติเลย สวัสดีครับทุกคน ผม ซี เค นะครับ ซี อี โอ ของ Fastwork ครับ แพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ครับ ซี เค เคยโดนลักพาตัวจับไปครับ อันนี้คือความทรงจำอันแรกของ ซี เค เลย นี่คือไม่เคยเล่าที่ไหนนะ ซี เค เคยโดนลักพาตัวจับไปตอนอายุสี่ขวบ ปกติคนที่ส่ง ซี เค ไปโรงเรียนอะ kindergarten อะคือ uncle คนหนึ่งแล้วกันนะครับ ซี เค ยังจำได้ว่า ซี เค จูงมือเขาอยู่มองข้างหลังเห็นผู้ชายสามคนใส่หมวกสีดำแบบหมวกแบบหมวกแบบเขาเรียกว่าครอบแบบหมวกครอบอะสีดำ I ก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่ารู้อีกทีก็คือเขาจับ uncle ไปแล้วแล้วก็มัดหัว uncle แล้วก็ผูกผูกมือ uncle แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เขาก็เอา ซี เค ไปเลยเป็นตัวประกันครับก็ I ผ่านช่วงเวลาที่แบบอยู่คุยกับพ่อเลยว่าเฮ้ยเอาเงินมาเท่านี้เท่านี้ไม่อย่างนั้นไม่ได้ลูกคืนนะอะไรอย่างเงี้ยและสิ่งที่ ซี เค รู้ที่หลังอีกทีนะคือพ่อบอกว่าถ้ามึงเอาเท่านี้เอาลูกไปเลยไอไอไอทำใหม่ก็ได้พ่อแม่งพ่อแม่งต่อรองโหดมากอ่ะจนเขาแบบยอมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เสียเงินอะไรครับคือว่าตอนที่ ซี เค อายุประมาณสิบสามอ่ะพ่อแม่เขาตกตกลงว่าจะไม่อยู่ด้วยกัน ก็เลยตอนนั้นก็ทุกอย่างกระทันหันมากพ่อก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นไอ you ส่ง I ส่งไปอเมริกานะแบบสามเดือนอยู่ไปเลย แล้วพ่อก็ไม่มีความรู้เรื่องอเมริกา ซี เค ก็ไม่มีความรู้เรื่องอเมริกาแต่หลักๆคือว่าเขาอยากจะส่ง ซี เค กลับอเมริกาเป็นเพราะว่าเขาก็อาจจะต่างฝ่ายก็อาจจะอยากจะเริ่มต้นใหม่นะครับแล้ว ซี เค ก็ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับอเมริกาเนาะแต่ว่า ซี เค ดู Spider-Man พอดู Spider-Man ปั๊บก็ก็เห็นว่าเฮ้ยนิวยอร์กใช่ไหมก็อเมริกาก็ดูเจ๋งดีนี่แต่ปรากฏส่ง ซี เค ไปที่ไอดาโฮ ไอดาโฮคือเมืองแบบเมืองฝั่งซ้ายตรงกลางเมืองเกษตรกรอ่ะคล้ายๆแบบ ลพบุรีอ่ะของประเทศไทย ซีเป็นคนเรียนเก่งครับซีเป็นคนติดเรียนซีแต่ว่าไม่ได้ติดเรียนเป็นเพราะว่าชอบเรียนนะแต่ว่าซีเป็นคนที่ชอบเอาชนะมากกว่า ซี เค ค่อนข้างอยากที่จะได้อันดับหนึ่งไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับการแข่งขันอ่ะ I ค่อนข้างที่จะชอบก็เลยสำหรับ I แบบข้อสอบสำหรับ I อ่ะมันคือการแข่งขันเพราะว่า I อยากจะรู้ว่า I ได้เท่า I ได้อันดับที่เท่าไหร่ก็คือ I ก็อาจจะเป็นเด็กที่อาจจะไม่ได้น่ารักมากๆใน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 ห้องเรียนแล้วกันนะครับเพราะ ซี เค จะเป็นคนที่แบบชอบถามคุณครูว่าแบบตกลงเกรดที่สูงที่สุดอ่ะคือเกรดอะไรและก็ดูของตัวเองว่า I ได้สูงที่สุดหรือเปล่าเพราะสำหรับ I มันคือการแข่งขันอ่ะ I อยากจะอยากจะเอาชนะแปลกนะแปลกอย่างนึงคือว่าพ่อแม่ I ไม่เคยดู report card เลยเลย คือไม่ไม่เคยมีพ่อแม่กดดันว่า I ต้องมีเกรดดีไม่เคยเลยแต่ว่ามันคือสิ่งที่ I มีด้วยมันเองเป็นเพราะว่า I ไม่รู้สิ I I เหมือน proof อะไรสักอย่างนึงกับให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่ละครั้งมั้งเพราะว่าทั้งชีวิตพ่อแม่ไม่เคยชมเลยก็เลยเป็นเหตุผลที่ ซี เค อยากจะแนะนำเด็กหลายๆคนนะครับให้พ่อแม่หลายๆคนแล้วกัน ถ้าจะส่งลูกเรียนอะที่อเมริกา อย่าเลือกนิวยอร์กอย่าเลือกแคลิฟอร์เนียเลือกเมืองที่ไม่มีอะไรเพราะลูกจะไม่ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากเรียน ที่ตอนซีอยู่อเมริกาครับซีทำมาหลายอย่างมากซีทำเคยทำ ไอ บี มาก่อนเคยทำที่แบงก์มาก่อนเคยทำที่ consulting firm มาก่อนเคยทำบริษัทบัญชีมาก่อน แต่ว่า bulk of my time ก็คือส่วนใหญ่ของเวลาถ้าถ้ามันเริ่มสี่ปีนะครับที่เป็นประสบการณ์งานของ ซี เค ที่อเมริกาก็คือ Deloitte Consulting เป็นบริษัทที่จองตัว ซี เค ตั้งแต่ตอนปีสองปีสองที่ที่ที่มหาลัยเรียนเก่งแหละเพราะว่าเขาก็เลยจองตัวตั้งตั้งนานเลยทำมาหลายดีลมากๆครับแต่ว่า overtime ก็ไม่ได้ชอบมากเป็นเพราะว่าเพราะ ซี เค รู้สึกว่าไอ้กลายเป็นเครื่องมือในการทำให้คนรวยๆขึ้นมันมีมันมีหลายปัจจัยมากนะครับตอนที่ ซี เค ทำงานเสร็จแล้ว ซี เค เคยเห็นคนออกจากออฟฟิศหมดเลยเพราะงานที่ ซี เค ทำเป็นเพราะว่าตอนบริษัท A ซื้อบริษัท B อ่ะเขาต้องการแบรนด์เขาต้องการธุรกิจแต่เขาไม่ต้องการคนส่วนเขาซื้อแบรนด์มาเสร็จแล้วเขาไล่ออกครึ่งบริษัทเลย สิ่งเหมือนสิ่งที่อีลอนทำครับสิ่งที่อีลอนทำมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจ ใครก็ทำ แต่แค่เขาคืออีลอนไงเขาก็เลยได้ media เยอะ อ่าก็เลย I รู้สึกว่า I คือเครื่องมือในการทำให้คนรวยๆขึ้นก็เลยตัดสินใจที่จะออกครับ อยากจะบอกว่าจุดเริ่มต้นอ่ะ ซี เค เริ่มด้วยไม่มีเงินเดือนเริ่มด้วยไม่มีอะไรแหละแต่ ซี เค ขอแค่อย่างหนึ่ง I ขอหุ้นช่วงเวลาสิบสอง ยี่สิบเอ็ดอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ Fastwork เนี่ย ใกล้ไปไม่รอดแล้วเป็นช่วงเวลาที่ Fastwork ต้องการที่จะ raise fund แต่ raise fund ไม่ได้เขา raise fund ครั้งสุดท้ายคือปี สองพันสิบแปด valuation สูงเกินไปจน เขาไม่สามารถ raise fund อีกรอบหนึ่งเขาก็เลยต้องกู้ในปี สองพันยี่สิบ กู้ convertible note มาแล้วนักลงทุนเหล่านี้เขาก็บอกว่าไอ้ I ไม่ขอหุ้นคืน I ขอเป็นคน I ขอหนี้คืน ก็เลยธุรกิจ Fastwork ก็อีกนิดนึงครับก็จะไม่รอดอยู่แล้วตอนนั้นหนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบสามสิบที่สามสิบกว่านะครับสามสิบ สี่สิบนั่นแหละครับที่ต้องคืนให้กับเจ้าหนี้ยังไม่ยังไม่รวมถึงหนี้ที่ต้องคืนให้กับฟรีแลนซ์นะครับ ซี เค ก็เลยเข้ามาบริหารได้ประมาณปีหนึ่งปี สองพันยี่สิบ ซี เค ก็เริ่มเข้ามาละเริ่มเข้ามาช่วยเพราะ I เป็นคนขี้เบื่อไม่ชอบไม่ชอบอยู่เฉยๆ ก็เลยเริ่มเข้ามาบริหารเริ่มเข้ามามาช่วย pitch นักลงทุน ซี เค วิ่งทั่วบ้านทั่วเมืองไปหา นักลงทุนพยายามที่จะ pitch ธุรกิจนี้ให้เขาแต่ว่าไม่มีใครเอาแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าเราหาเราเราเจอนักลงทุนคนหนึ่งที่สุดท้ายแหละตอนที่ซีคุยมาสิบกว่าเจ้าอ่ะไม่มีคนหนึ่งที่ confirm แต่ confirm เขาคือเขาไม่อยากจะเอาเงินสดซื้อเขาจะเอาหุ้นซื้อเราตกลงกันประมาณ สองเดือนแล้วอ่ะ อาทิตย์สุดท้ายซึ่งก็ตรงกับรันเวย์ของ Fastwork ด้วยนะจะไม่รอดแล้ว เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ซื้อเขาบอกว่ารอเจ๊งก่อนแล้วกันค่อยซื้อจนแทบจะเป็นวันสุดท้ายท้ายอะครับผมก็เลยสามารถ convince เจ้าหนี้บอกว่า ผมใช้คำเดียวครับแล้วเขา เขาอาจจะตื่นมั้งตอนนี้ผมใช้คำนี้ เขาบอกว่าผมบอกว่า ทำไมเงินคนอื่นมันหอมกว่าเงินผมล่ะครับสุดท้ายก็เจ้าหนี้ก็เลยผลักดันเป็น drag along deal ครับ drag along deal แปลว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เซ็น paper อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สนว่าคุณรู้สึกยังไง เซ็นตามหมด drag along หมดเลย ก็เลย อยู่ทุกวันนี้ครับ Fastwork เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ ซี เค ตอนนี้แล้วครับ ทุกอย่างที่ ซี เค ทำครับ ซี เค ทำเพื่อ Fastwork แล้วเป้าตอนนี้คือว่าทำไงก็ได้ให้ขยายธุรกิจของเราออกนอกกรุงเทพมากขึ้น ผมเชื่อว่าตอนนี้หนึ่งเช่นหนึ่งเช่นปีที่ผ่านมาครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของดาวน์โหลดก็จะมาจากกรุงเทพอยู่ดี ซี เค ค่อนข้างอยากจะเปิดเปิดกว้างให้คนนอกกรุงเทพ รู้จัก Fastwork เปิดใจในการใช้ Fastwork มากยิ่งขึ้น เป้าของเราจริงๆอ่ะคือเราจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้น ไม่ใช่กรุงเทพผมว่ากรุงเทพมันดีอยู่แล้วจะทำไงให้คนที่อยู่ในกรุงเทพหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะตอนที่เขาเริ่มธุรกิจตอนเขาคิดถึงธุรกิจเขาคิดถึงโคราชขอนแก่นน่านเชียงรายหาดใหญ่เขาคิดถึงเมืองอื่นบ้างที่ไม่ใช่แค่กรุงเทพ คือผมไม่เรียกว่า ซี อี โอ Marketing เป็นเพราะ ซี เค ไม่เคยทำเพื่อ Fastwork เลย ซี เค ทำเพราะ ซี เค อยากจะทำเพื่อคนไทย so I ไม่เคยพยายามขาย Fastwork แต่ว่า I ทำคอนเทนต์คือ I ไม่เคยรับ sponsorship เลย so I ไม่เคยได้เงินสักบาทจากการทำคอนเทนต์ I ไม่เคยได้เงินสักบาทนะที่ตลอดที่เวลาที่ I ทำไปมันคือขาดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมุมของธุรกิจอ่ะมันคือ โง่มากที่สิ่งที่ ซี เค ทำอ่ะมันโง่มากเพราะว่ามันไม่ได้อะไรกลับมาเลยมันไม่ได้อะไร directly กลับมาเลยแต่สิ่งที่ ซี เค ทำ ซี เค ทำด้วยเจตนาที่ว่า I แค่อยากทำเพราะว่า I อยากจะ contribute ให้กับสังคมไม่ได้ทำเพราะว่าอยากที่จะ ทำให้ คนใช้ Fastwork มากขึ้นมันไม่เกี่ยวครับผมเชื่อว่า Fastwork คนใช้มากขึ้นมันไม่ได้เป็นเพราะว่าผมทำคอนเทนต์แต่เป็นเพราะว่า Fastwork มันมีสินค้าที่ตอบโจทย์จริงๆสุดท้ายถ้าคนฟังผมมาลองใช้ Fastwork แต่ Fastwork ไม่ตอบโจทย์คนก็ไม่ใช้อยู่ดี หน้าที่ของ ซี อี โอ คือการแก้ไขปัญหา ก็คือว่าถ้าวันนี้ไม่มีปัญหาให้ผมแก้ผมคงไม่ต้องทำงานแล้วล่ะหน้าที่ของผมคือว่าถ้าทีมมีปัญหาผมต้องช่วยเขาแก้ให้ได้ แล้วผมมีหน้าที่ในการ ทำให้ทีมกล้าที่จะความเสี่ยงมากขึ้นกล้าที่จะพลาดมากขึ้นผมจะบอกกับทีมนะว่าเราพลาดน้อยไปเราพลาดไปน้อยไปมากๆแล้วหน้าที่ของผมคือทำให้ทีมกล้าที่จะความเสี่ยงมากขึ้นกล้าที่จะพลาดมากขึ้นเพราะถ้าเราไม่พลาดเลยแปลว่าเราขยับตัวช้าเกินไปหน้าที่ของผมคือพยายามผลักดันให้ทีม move ใน direction ที่ เขามีพื้นที่ในล้มมากขึ้นไม่ใช่ว่าเขาล้มแล้วผมลงโทษเขาแต่ผมล้มเขาล้มผมต้อง compensate เขาผมต้อง reward เขาถ้าเขาล้มด้วยซ้ำไปเป็นเพราะว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องล้มบ่อยๆเพราะว่าสุดท้ายในสังคมไทยยังทุกคนยังค่อนข้าง conservative อันดับหนึ่ง people are still กลัว กลัวอยากอยู่ใน comfort zone หน้าที่ของผมคือผลักเขาออกจาก comfort zone ผลักเขาออกจาก comfort zone คุณสบายเลยใช่ไหมผลักคุณออกจาก comfort zone ให้ได้ ซี เค ถึงบอกว่า ซี เค ไม่ได้เป็นคนที่มีคำตอบสำหรับทุกอย่าง I เป็นคนที่เรียนยังเรียนรู้อยู่ใช่ไหมครับ ซี เค ไม่ใช่ life coach ซี เค ไม่ได้เป็นคนที่ รู้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ ซี เค พูดออกมาแค่สิ่งที่ ซี เค เรียนรู้ในจุดๆนั้นอยากให้ทุกคนเอามันเป็นข้อคิด หวังว่า you know this evolution of ซี เค ห้าปีหกปีสิบปีข้างหน้า ซี เค เชื่อว่า ซี เค ยัง ยังเรียนรู้หลายๆอย่างยังพลาดอยู่ทุกวันครับ ซี เค พลาดทุกวัน I make mistakes every day.
ซี เค อยากจะบอกว่า you know คลิปของ ซี เค อาจจะให้แรงบันดาลใจ อาจจะให้ความรู้ อาจจะทำให้คุณคิดบางสิ่งบางอย่างออก แต่สิ่งที่ ซี เค ทำให้ไม่ได้จริงๆ คือ ซี เค เปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้ให้เราไม่ได้ ถ้าคุณดูคลิปนี้คุณรู้สึกดี แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรแตกต่างจากวันนี้ในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะเหมือนเดิม ปีหน้าก็จะเหมือนเดิม สิบปีก็จะเหมือนเดิม คนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงๆ ไม่ใช่ผม แต่เป็นคุณ บอกว่าคุณสามารถเอาสิ่งที่ ซี เค พูด มาพัฒนานำมาปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจริงๆ